สวัสดีครับ ครับมื้อนี้ครับ มาเบิ่งแนวทางเนาะครับเนาะแนวทางลาวพัฒนา ครับลาวพัฒนาของเจอุดรนะครับเด้อครับเจอุดรเจลำไยส่งมาให้ครับ เจอุดรเนาะครับเนาะครับครับ ของเจอุดรลาวเพิ่นก็ลูดดีอยู่ครับ เขาลูดนะครับเด้อครับ แม่นๆนะครับ ลาวพัฒนาเนาะครับเนาะลาวพัฒนา ลาวพัฒนาเด้อครับเด้ออย่าจำสับสนครับ ทั้งเที่ยกับ เอฟ ซี ก็สิจำสับสนครับ ก็เก้าละครับวันที่เก้าทับ หนึ่ง ศูนย์ครับ เดือนสิบแล้วครับเนาะ กาลาวพัฒนาเจอุดร เจอุดรนะครับเด้อ งามครับของเจอุดรครับ เพิ่นจับวิ่งมาให้ วิ่งของเจอุดร วิ่งลูดนะครับลูดลูด ครับลูดเลยครับลูด วิ่งลูด วิ่งลูด ให้ซีมาตัวเดียวครับซีครับ สี่ตัวเดียวครับ งามๆลูดครับลาวพัฒนาเลยครับเด้อ ลาวพัฒนา งวดวันที่ เก้าละครับของเกอุดรนะครับเด้อเกอุดรอย่าลืม ชุดรัฐบาลไทยกันก็ออกไปแล้วครับเกอุดรเนาะครับ หลุดซีเลยครับหลุดซีงามๆ ครับไปบายไปจับเลยครับหลุดซีครับ หลุดซีลาวพัฒนาเกอุดรครับ จับคู่มาให้ก็มีอยู่เก้าคู่เนาะครับเนาะครับเก้าคู่งามๆครับ เลขเกอุดร เกใหญ่อุดรครับ เลขชุดเต็มเพิ่นก็ไปแล้วครับเมื่อเช้านี่ครับ ครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง ติดตามนะครับ ครับ เพื่อสิบ่พลาดแนวทางเนาะครับเนาะของ ช่องเชียงยาพาเลาะครับ ครับชุดใหญ่ก็ได้ออกไปแล้วนะครับเนาะ หลายชุดแล้วครับหลุดเด็ดๆครับ ครับ เอฟ ซี บ่ได้ติดตามมากก็สิเห็นเนาะครับเนาะ ว่ามีเลขตัวใดแน่เลขตัวใดแน่เข้า ติดตามมาเรื่อยๆขอขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อสำหรับการติดตามครับ จากเสี่ยวยังมาตอนมาฝาก เอฟ ซี เอาแต่ตัวเป็นแม่นล่ะครับมาให้เนาะครับ งวดนี้ก็ไปจับไปบายเอาครับ ในชุดค่ะลงหลายคลิปแล้วครับ ครับ ขอบคุณหลายๆครับสำหรับการติดตามนะครับเนาะครับ มาเบิ่งตัวเลขของเกอุดรครับ จับคู่มาให้เนาะครับเนาะก็มีอยู่ทั้งหมดหกเก้าคู่ครับเก้าคู่ รูดสี่ครับกับสี่ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่หนึ่งนะครับเนาะครับ สี่หนึ่งสองสี่ สองสี่ ครับสองสี่เนาะครับเนาะครับ กับสี่หก กับสี่หกสี่หก สี่หกเนาะครับเนาะ จับไว้ครับเบิ้งไว้ครับ มือแรงก็สิได้ออกแล้วสี่เจ็ด สองทุ่มครับเลข เล่าออกเนาะครับเนาะครับ ก็ สี่สี่ สี่สี่เนาะครับเนาะ สี่สี่จับเลขสี่นะครับเด้อหลุดสี่เลยครับราคาเพิ่น จับมาบ่ถือคู่ ครับก็มันก็มีผ่านอยู่นะครับ ราคาก็ออกสี่ห้าสี่ สี่หกก็มีอยู่ครับสี่หกสี่เจ็ดครับ สี่สี่ก็มาครับเอา มันสิออกมองใดหลุดสี่เพิ่น ครับ หกเจ็ด หกเจ็ด หนึ่งหก เอาไปจับเลยครับเอาไปหนึ่งเจ็ด จับไปบายครับ สำหรับเลขครับ เลขเกใหญ่อุดรเป็นชุดของลาวนะครับลาวลาวพัฒนาครับ เป็นชุดของลาวพัฒนาครับ กับกลมเพิ่นก็บ่กลมมาครับ จับหลุดเลยครับหลุดซีครับมาแนวทางนี้เนาะครับ ส่องเชียงยาพาเลาะด้วยครับเด้อเชียงยา เชียงยา พาเลาะครับทางช่องครับขอขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อ ที่ติดตามเชียงยามาตลอด เอามาตอนมาฝาก เป็นรายวันนะครับ พอได้ จับได้บายยามมื้อเช้าเนาะครับเนาะ ครับพอได้ค่าข้าวต้มขนมให้ลูกไปโรงเรียนล่ะครับ ครับเป็นเลขรายวันครับ เลขก็บ่หลายตัวแล้วครับ เลขก็มีอยู่ เกอุดรวิ่งลูดลูดซีครับ สี่ศูนย์มาจับคู่มาให้สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สองสี่ สี่หกสี่เจ็ดสี่สี่ครับเลขเบิ้ลเนาะครับ หกเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดครับสำหรับเลขชุด ของเจอุดรครับงวดวันที่เก้าเป็นลาวพัฒนาครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ มักกะจัดนะครับเด้อครับถ้าขัดกับพานครับทางช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับเพื่อความบันเทิงเพื่อสนุกสนานไปนั่นแหละครับ ครับบ่ได้นั่นมากมายเนาะครับเนาะครับ ถือว่าอันนี้เป็นเลขรายวันสำหรับชุดใหญ่กะเสี่ยงยากะจัดไปแล้วครับหลายชุดแล้วเนาะ ครับ อันนี้ก็ เป็น ของประเทศลาวพุ่นละครับ ก็อย่าลืมนะครับเด้อหลุดหลุดไปให้หลุดซีครับตัวเน้นของเพิ่นเพิ่นก็บ่ได้เน้นมากครับ ครับเอาไปรูดรถรูดซีก็สิเข้าใจเนาะครับเนาะสำหรับ คนมักคนมักทางลาวครับ ทางไทยก็มีครับทางไทยก็จัดไปแล้วครับสำหรับเจอุดรครับเจอุดรก็ รอโค้งสุดท้ายนะครับเด้อสำหรับเลขรัฐบาลไทย รอโค้งสุดท้ายของเจอุดรครับ อันนี้เป็นของลาวพัฒนาครับแคปหน้าจอไว้ครับ ครับมือแรกนี่แหละครับสองทุ่มเนาะครับ ครับ ลาวพัฒนาเลยครับเด้อครับลาวพัฒนาครับ ครับ ครับเบิ่งไปนำกันหลายๆครับ หลายๆคลิปแล้วก็มาพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะว่าส้นสำนักไหนแน่ สำหรับเจอุดรเพิ่นให้วิ่งลูดลูดซี่นี่แหละครับ เอาไปลูดเลยครับจับลูดเลยครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่อย่างไรนะครับเนาะครับ เสียงยาผ้าเลาะกะสิได้ลาพี่ลาน้องแล้วครับ โชคๆมันมาเด้อครับเด้อ ร่ำรวยร่ำรวยครับมื้อแรง สองทุ่ม สองทุ่มครึ่ง ครับโอเคครับพอกันไหมเนาะครับเนาะคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้เสียงยาพาเลาะกะ ขอสวัสดีครับ